ศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย SMN Network วันนี้ไปที่จังหวัดเชียงราย จับกุมแรงงานต่างด้าวลักลอบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย ในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิดแพร่ระบาด การลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายก็ยังไม่หมด จับกุมบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน 2 ราย บริเวณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2563 เวลา 19:30 น.กองร้อยสกัดกั้นกองกำลังผาเมือง จัดกองกำลังปฏิบัติการภารกิจลาดตระเวนตรวจคนบริเวณท่าข้ามสะพานที่ 2 บ้านสันทราย ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยจำนวน 2 คนท่าทางมีพิรุธเจ้าหน้าที่จึงใช้แสดงตัวขอทำการตรวจค้น จากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย จึงได้สอบถามบุคคลดังกล่าว ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนชาวจีน ได้เดินทางข้ามฝั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้าน บริเวณช่องทางธรรมชาติริมแม่สาย แต่ถูกเจ้าหน้าที่ทหารจับกุมตัวไว้ก่อน เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งให้กับสภ.แม่สายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่อะไร นี่อะไร กำเลยพี่กำเลย คนใส่ถุงมือกำเลย